สาวหล่อควงแฟนถูกรางวัลที่ 1 แบ่งกันคนละใบ รวยเละ 12 ล้าน วันที่ 16 กันยายน 2564 นางสาวพิมพ์ชนกสุดตา อายุ 31 ปี ควงนางสาวสุภัตราอิ่มกมล อายุ 36 ปี ขึ้นโรงพักสภ.บ้านบึง จังหวัดชลบุรี เพื่อลงบันทึกประจำวัน หลังทั้งคู่ถูกรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน โดยถูกกันคนละใบ รวมมูลค่า 12 ล้านบาท โดยนางสาวพิมพ์ชนกเปิดเผยว่า เมื่อเช้าได้แวะที่แผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ถามเจ้าของว่ามีเลข 935 หรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบว่ามี แต่เหลือเพียง 2 ใบเท่านั้น จึงซื้อเหมาหมดเลย จากตอนแรกที่คิดว่าจะซื้อเพียง 1 ใบเท่านั้น ก่อนมาขายอาหารที่ห้างสรรพสินค้าโลตัส สาขาบ้านบึงตามปกติ โดยตอนทำงานยังเหม่อลอยจนโดนมีดบาดเข้าที่นิ้ว เพื่อนต้องพากันช่วยเหลือ แต่นั่นกลับกลายเป็นการฟาดเคราะห์ เพราะพอถึงเวลาประกาศผลได้ยินเพียงเลข 3 ตัวสุดท้าย พอถามเพื่อนว่ารางวัลที่ 1 เลขอะไร พอปรากฏว่าเป็นเลข 070935 พอเอามาตรวจเลยรู้ว่าถูกรางวัลที่ 1 แล้วค่ะทางนางสาวสุภัตรากล่าวว่า ตอนนี้ก็ได้คบหาดูใจกับแฟนสาวมา 2 ปีแล้ว รู้สึกดีใจที่มีโชคร่วมกัน คงเพราะเป็นบุพเพสันนิวาสดวงสมพงษ์กันตลอด ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวบ้าง เลขท้าย 3 ตัวบ้าง จนมาถูกรางวัลที่ 1 ในวันนี้ เลยแบ่งสลากกันคนละใบ ทางด้านตำรวจจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ก่อนจะร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองคนถ่ายรูปกันอย่างคึกคัก จนทำให้บรรยากาศที่สภ.บ้านบึง ดูรื่นเริง มีตำรวจประชาชน ร่วมแสดงความยินดีให้กับเศรษฐีคู่ใหม่กันอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย